มา เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศบนรถใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ก็ รอบเกี่ยวประมาณ800นะครับ โชเฟอร์ว่าเดี๋ยวพาไปดูวัดรอบ นี่เต็มอุ้มพอดี โอ้แมลงเยอะมาก
แมลงเต่าทองเหรอตัวเล็กๆนี่
ไอ้เล็กๆนี่คือเต่าทองไหม
ใช่ครับ
และไอ้ที่มันเหม็นๆนะเขาเรียกอะไร
แมงแคง
แมงแคงเหรอ
นี่ครับตัวเล็กนี่ตัวสีนี่ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยแมงแคง แมลงแคง
แมลงเยอะมาก กินยังเหม็นน่ะ อันนี้ สับเกียร์ตรง33วินะครับสับท่อยาวเรียบร้อย อันนี้ก็ ดูบรรยากาศปล่อยข้าวบนรถกันบ้าง นี่อุ้มสองใช่ไหม อันนี้อุ้มที่สอง กินฉุนปึ๊กเลยครับแมลง ก็ผ่านไป1นาที ปล่อยข้าวนะผ่านไป1นาทีนะครับยุบไปสัก ครึ่งอุ้มหน่อยๆ เดี๋ยวดูให้หมดอุ้มเลย นี่ก็ เวลาผ่านไป2 นาที รอบเครื่องเท่าไหร่อ่ะ รอบเครื่องเท่าไหร่
800
ไม่ใช่ตอนเนี้ย
500
500ครับปล่อยข้าว รอบเครื่อง500ก็เหมือนเรา ฟรีเครื่องจอดเฉยๆ นี่ใช้เวลาไป ถ้าดูตอนปล่อยก็ประมาณสัก2 นาที 30ไม่รวมกับตอนเราขยับรถนะครับ นี่ก็ผ่านไป3 นาที 3 นาทีสำหรับตอนปล่อยข้าวนะ ก็ไม่น่าจะเกิน เวลารวมๆไม่น่าจะเกิน3 นาทีครึ่ง3 นาที 15อะไรแถวๆเนี้ยแหละ ก็เหลือมุมด้านนู้นหน่อยเดียว ก็ จะมีค้างบนตรงนี้นิดหน่อยครับ ตอนนี้ถอยหลังขึ้นเนินด้วยจะค้างนิดๆ โอเค ก็อยู่ใน ประมาณ3 นาทีครับ หมด ครับฝากไว้แค่นี้กันนะครับ